แล้วแค่โยน skill ออกไปบอกว่าหมุนอีก หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนหน้าหมุนหลังปุ๊บ โยนออกไป งัดขึ้น ปุ๊บ That boy stuck in ตั้ง นี่ไง5 บาร์5 บาร์ <laughs> เหี้ย Yo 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 it's bomb day ซึ่งวันนี้พี่จะมาแนะนำ build ที่แบบว่า champion master season master เนี่ยเขาโชว์ให้พี่ดูนะ พี่บอกว่าเป็น build ที่แบบว่า สุดโหดเลยนะ ซึ่ง build เนี้ย พี่จะใช้เป็น dagger แล้วก็ชิไคเป็นชิไคน้ำผมสามารถดูด mana ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ บอกเลยว่าสุดโหดอ่ะ ส่วน stat ก็คือเคนโด45 แล้วก็ speed 20 เพื่อเอาท่าเคาน์เตอร์นะ ส่วนอาวุธเนี่ย ไม่ใช่อาวุธสิ ของสวมใส่เนี่ย เราสวมใส่อะไรก็ได้นะ ของพี่เนี่ยใส่ของ regen ไม่มีของบอสเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่โดน damage เราจะแทงไปทำไม ใช่ไหมวัยรุ่น ส่วน skill เนี่ย ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่เลย ซึ่งพี่จะเอา blend มาเพื่อแบบว่า buff damage แต่ว่า build หลักจริงๆของเขาเนี่ยเขาใส่ Flash Fake Out แทน Booming Cut นะ แต่ว่าพี่ชอบ Booming Cut มากกว่า เพราะว่าเอาไว้ตามอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งก็น้องๆสามารถไป ประดิษฐ์ประยุกต์กันได้ตามใจชอบเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะโชว์วิธีการเล่น build นี้ให้คร่าวๆนะ โดยบวยเล็กบีขี้หีนะ โดยที่พี่จะ PVP กับบีขี้หีแบบขั้นสุดอ๋อแล้วก็อีกอย่างที่พี่ลืมบอกไปก็คือว่าแนะนำเนี่ย ให้ใช้เป็น buff ไรสุกับ speed นะ เพื่อความเร็วที่เร็วมากขึ้นนะ แต่ว่าคนเล่นพี่บอกเลยว่าสนุกแต่คนโดนไม่สนุก แล้วก็ build เนี้ยสามารถเหมาะกับมือใหม่ด้วยนะแบบไม่ต้องใช้อะไรเลยมันเหมือนแบบว่าการสแปมระยะใกล้อะสแปมไปเรื่อยๆแบบชิลๆเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาลอง PVP กันดีกว่านะครับ มา พร้อมหรือยัง
อืม พร้อมแล้ว
3 2 1 let's go เราจะทำการหมุนรอบที่1หมุนรอบที่2หมุนรอบที่3ไม่เป็นไร โอ้ นี่ไง โดดไป หมุน หมุน เอ้ยโดน damage ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฮึ หมุน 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 กลับมา สนามของฉัน หมุน เฮ้ย หมุนนะหมุนไหมครับ หมุน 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 โยนน้ำไป ยกน้ำออกไป งัดขึ้น แล้วก็เทลีฟแล้วก็หมุนหมุน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เปิดหน้ากากอะไรล่ะ หมุน หมุนหมุน โอ้ พอได้แล้ว
<laughs>
หยุดได้แล้ว หมุน หมุน
โอ้ชิต
หมุน พุ่ง หมุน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  เอ้ยมันนี่เพิ่งเกิดหน้ากากได้ พุช ทำการยกน้ำขึ้นแล้วก็ปาไป ฮึบหมุนหมุน ทำไงอย่างที่นี้ ทำไงทำไง ไม่ต้องบล็อกอะไรทั้งนั้นครับแค่ spam skill หมุน
อือ
หมุน ก็นี่แหละครับแนวทางการเล่น แค่ spam R spam หมุนสแปมทุก skill ที่มีเพราะว่า R เนี่ย มันจะให้ Soul Style แล้ว Soul Style เนี่ยมันสามารถเพิ่มระยะ mana ของเราได้ด้วยนะไม่ใช่สิเพิ่ม mana แบบว่าอารมณ์เหมือนโดน mana นะเดี๋ยวเราก็ไปดูใน PvP จริงๆกันเลยดีกว่าครับ มาครับ พลังเดอะหมุน ไว้นะน้องๆ เฮ้ยพิษซะด้วยรอก่อน อารันคาที่โลกันเหรอ ฮึบฮึบ หมุนไป แล้วก็ พี่ยกโถเอ้ย ไม่เป็นไรครับ นี่ไง พุช ฮูหมุน หมุนที่สอง โอ้ หมุน โอ้ แล้วก็หมุนโอ้พี่ นี่เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ออกดีกว่าพี่เอา flashback เอาออกดีกว่า ฮู้ ปาไปปาไป โอ้โหโคซิ่ง ไม่เป็นไรครับ ฮึบ ฮึบหมุนอีก เฮ้ยเราพี่จะกด parry ไม่ใช่เคาน์เตอร์สิไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นตาแรกของพี่แล้วที่มาแบบลงแมตช์จริงๆเนี่ย อนุญาตเปิด buff ก่อน เฮ้ย ทุบ แล้วก็ปาด เดี๋ยวหมุน หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนแล้วหมุนอีก นี่ ทุบ เฮ้ย ไอ้ ไฮยา นี่ไง นี่ไงหมุน หมุนแล้วก็โอ้ปาไม่ทันไม่เป็นไรนี่ขออนุญาตเปิดหน้ากากก่อนนะครับ หมุน ปาดขึ้นมา งัดขึ้น หมุนหมุน <laughs> เฮ้ยสะโดดไปเลย นี่ไง GG ครับเป็นไงตาแรกของพี่ก็ใช้ได้นะเดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนหน่อยพี่รู้สึกว่าบูมี่คัทน่าจะ ใช้ง่ายกว่าแฟลชเฟกเอานะ เออชีด มาครับ เปิดไปด้วยบูมี่คัท โอ้ยเจอครับกูอาจจะลำบากหน่อยนะ ฮุบหมุน หมุน ยกขึ้น บูอีเวซีงัดขึ้น นี่ไง แล้วก็โดดไปอีก ไม่หลอกอะไรทั้งนั้นครับ ตีสวนรอบล็อกท่าแดงตีสวน ถอยออกมา นี่ไงไปรีบไป หมุนทีหนึ่งหมุนทีที่สองงัดขึ้นอีเวซีฟตุร ใช้ท่าซีผลักออกไป หมุนอีก โยนไป โยนออกมา หมุนอีก โดดไป ฮู้ ฮู้ฮู้ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ แล้วแค่โยน skill ออกไปบอกว่าหมุนอีก หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังปุ๊บ โยนออกไป งัดขึ้น ปุ๊บ That boy stuck in ตั้ง นี่ไง5 บาท5 บาท มาครับ อีกเกมแบบความสนุกสนานอันนี้อ่ะเอ้ย มาดิไอ้น้องใช้เกี่ยวซะด้วย กลัวไหม กลัวหรือเปล่าเกี่ยว ฮุบโอ๊ะ ไอเซเนี่ยต้องระวังเลยนะครับเนี่ยให้ตายเถอะ ตัวไหนตัวจริงแล้วไงใครแพ้ถ้าเราฆ่าทั้งสองนะ โอ้ยไปไหนไอ้หนุ่ม บูมิขัดไป ตี หมุน หมุน กระโดด หมุนต่อ อยู่ตรงไหน โยนไป ไม่โดนได้ยังไงกัน ปุ๊บโยนไป หมุน หมุน ขออนุญาตนะครับหนุ่มน้อย ที่เขาใส่ปั๊บตัวเองมันคงจะจบแล้วนะสำหรับเกมนี้ ทำยังไงอะเด็กๆเด็กๆทำยังไงอะโดน force block จากนี้อะ โดน force block นี้ไปไหนไม่ถูกหาทางไม่เจอ งงไปหมดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อยู่ในใจน้องๆ <laughs> เฮ้ยเราเจอกับ quincy อาวุธใหม่ซะด้วยอาจจะสวยนะครับเนี่ยหมุนไป แบบมิต้าซะด้วยเฮ้ยเรียงไงกัน ตีสวนไป นี่ไง โอ้ยเกิดจะต้อง เฮ้ย ได้ไงวะ What the fuck เมื่อกี้มันได้ยังไงกันบอกพี่ซีพี่น้อง ฮุช ฮู ฮู นี่ไงหมุนต่อ นี่ ผมอยากใส่หน้ากากก่อน หมุน โอ้ นี่ไง ขออนุญาตบัฟ นี่ไง อ้าว หมุนแล้วหมุนต่อ หมุนต่อไปอ่ะ ยก <laughs> วุช วุช รุสมาเดฟักอะ โอ้ แม่ โอ้ อืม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  เฮ้ยโอ้โหบล็อกไม่ทัน The first นี่ไง แล้วก็หมุนต่อ โอ้ <laughs> รับไปนี่สไตล์ของฉัน โอ้โหคิดว่าจะแพ้เสร็จแล้วเดสกังฟู โอเคนี่ก็น่าจะเป็น เกมสุดท้ายของพี่นะถามว่าทำไมตอนนี้มันแรงน้อยนะคือพี่เล่นตอนนี้พี่เล่น ตอนเพิ่งรีแรงเลยนะก็คือทุกคนศูนย์แต้มหมดก็เลยเหลืออยู่ บอล หนึ่ง ตอนแรกพี่ไต่ประมาณ ตี 2:30ตอนนี้ตี 3:30นะก็แพ้แค่2ตาจาก10กว่าตาบอกเลยว่าสุดโหดอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเจอคนแบบว่าชอบๆหน่อยอาจจะต้องแบบ ล็อกอินนิดนึงนะก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับสวัสดีผมพี่โก๊ต AK บอมบีต้องขอตัวลาไปไปละบ๊ายบายจุ๊บ